ไม่ใช่ริบบิ้นไอ้เล็กไอ้ควายเอ้ย
มาอะไร
มันคล้ายๆใบไม้หรือกระดูกวะ นี่นี่มึงดูมุมนี้มึงดูมุมนี้
เฮ้ยมีรอยด้วย มีรอยเลื้อยด้วย
อะไรวะ
พญานาค
งูดิเฮีย
เจ้าเสือเรื่องพญานาคบอ
ไหน
เออนี่ไงนี่ไง พญานาคพญานาค
เจ้าเสือเรื่องพญานาคบอ
เมื่อกดหัวกูหาพ่อ
ไอ้เหี้ยแค่ลงมาด้วยกัน
เนี่ยแต่
สวัสดีครับพวกเราซิทขับครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพามาที่สุสานไร้ญาตินะครับที่นี่ก็คือในจังหวัดสระบุรีที่ที่หนึ่งนะ ประมาณนี้ครับผม
อนาถา
คุยกับเพื่อนเลย
ประวัติก็ศพที่ไม่มีญาติรถชน อะไรเงี้ยเขาเอามา เอามาที่นี่
ใช่ใช่ใช่เขาถามเขาบอกมาอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็เป็นป่าช้าที่เขาถามมานะสิบสองปีเขาก็ล้างล้างป่าช้าครั้งหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าสิบสามเมษาอะไรเนี่ยจะจะล้างป่าช้าอีกรอบหนึ่ง
เมษา
แต่พวกผมก็มาไม่ทันนะอยากอยากรีบมาถ่ายก่อน
ใช่ใช่ ชอบด้วยกลางคืนอ่ะ
หิวแสงอะเด
เราจะพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืน
แต่ว่า ผมมาพามาชมรอบๆแต่ที่ผมถามคนแถวนี้มานะชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าก็มีแบบการฆาตกรรมกันแล้วก็เอาศพไปทิ้งแถวบ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำแถวรอบๆสุสานเนี่ยแหละ
เอ้ยแต่เขาบอกกูว่านี่นะเว้ยถ้าแบบศพที่รับมาใช่ไหม วิธีล้างป่าช้าของที่ก็คือเหมือนแบบว่าเขาจะล้างป่าช้าใช่ไหมก็ศพขึ้นมาทุกหลุมเลยแล้วก็มาใส่หม้อต้มเพื่อเอาเนื้อเอาก็เอาเนื้อเอาอะไรติดจากกระดูกออกอะแล้วก็เหลือแต่กระดูกเอาไป เผาครับผมประมาณนี้ที่ผมพอรู้คร่าวๆมา ใช่หน้าบานนี้เนาะ
ผมก็ถามเขาได้แค่นั้นแหละเขาก็บอกผมแค่นี้
เออ ความรู้ผมมีแค่นี้แหละแต่ผมผมอยากมาเดินเล่นที่แค่นั้นเองเหตุผลของผมอะเอาไว้เดี๋ยวเข้าไปเจอข้างในดีกว่าครับ
ว่าไงคะ
ไป
ไปชม และนี่ก็คือบรรยากาศของสุสานศพไร้ญาติ
เอาไงเพื่อน
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ย
ไม่ขำไหม
ไอ้เหี้ยนี่มีญาติปะเนี่ย
นี่กล้องกล้องกล้อง
ไอ้เหี้ยนี่มีญาติปะเนี่ย
เฮ้ย
ไฟที่ใครน
ไปเลยลุยลุย
ยืนเหี้ยอะไรกัน
ลุย
อ๋อ
สันอีกแล้ว
ำโกตันนำอ่ะ
ไว้กดเล็กไม่นำอ่ะมีไฟอ่ะ
นี่ไงตามอยู่
นี่ครับ
เอ้ยดึงกันทีเลยไง
กล้องกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เดี๋ยวก็ช็อตเลย
กล้องไม่น่าทันอ่ะกล้องต้อง
เดินเดินช้าๆแล้วนะ
เล็งสองเลย
เฮ้ย
หลุมนี้ไม่รู้รู้ปะ
ไหนเฮ้ย
เนี่ย
ไหน
เฮ้ยนี่ไง
หน้าเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยเออว่ะ ไม่รู้ว่ะ หลุมเนี้ยเข้าเข้ามาดูเลยครับ
เล็กเอามือสอดเข้าไปดิ
มีปะ
เฮ้ยมีเฮ้ยมีมีมีขาวๆอะไรไม่รู้ว่ะ มีมีมั้งหรือไม่มีวะพี่ดูดิ มันมีขาวๆอะไรไม่รู้อ่ะ
มึงใกล้ไปเปล่า
แต่มีหินอ่ะ
มึงใกล้ไปเปล่า
ไม่ใกล้เรา
ไหนส่องเขารูเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูดีกว่า พี่น้ำไปก่อนเลยเลยเห็นปะ
มันไม่มีไฟ
มีขาวๆอยู่ข้างในอ่ะเหมือนเป็นริบบิ้นอ่ะ ริบบิ้นอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
ตายเลย
โคตรดิบ
ญาติหน้าวนมาถามญาติหน่อยก็ได้ ตันแล้วเนี่ย
ตันปะ ตันวะ เฮ้ยมันมีมันมีอันนึงว่ะที่ไม่มีปูตกอ่ะไหนเข้าไปดูดิ
ใครดู
ไม่รู้
ถึงไม่ว่าง
เฮ้ยหลุมนี้ว่างไงพี่ไอพี่เข้าไปตอนนี้นี้
เอากูมาให้เก่งด้วยไอ้เหี้ยมีบ้าเปล่า
ไอ้กล้องมันเข้ามาไม่ถึงให้กล้องเดินเข้ามาให้ถึงแล้ว
เราต้องเดินนำกล้องไปมันเดินได้ทางเดียว
ใช่
แล้วเราเข้ามาเลย
เลยเข้าไปข้างในก่อนเลยเดี๋ยวกล้องจะเดินไปถึงเล็กมันก็โดดข้ามไปฝั่งนู้นไปเดี๋ยวกล้องจะได้ไป
เราต้องข้ามฝั่งนู้นกันทั้งหมดอ่ะถึงกล้องจะมาถึงตรงเนี้ย ลองมึงลองก้มไปกินดิดมไอ้ดมดิ
มึงดึงกูเลยนะกูโดนดึงมา
เออ เอาดิ
เออ
กินดีไหม
เฮ้ยจะกินพิมพ์เสนจริงเว้ย
ใช่ไหมกูก็ได้กลิ่นพิมเสน
ไอ้
เฮ้
เหี้ย
ยเฮ้ยดูเฉย
ไอ้เล็กไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า
ไอ้ดูดิดูขามันดิมันเหยียบไม่ได้ด้วยเหยียบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ที่ลอง
เหยียบหัวเขาอ่ะ
ที่วางรูปเปล่า
เออมันเหยียบที่วางรูปเขาทำไม
ที่วางรูป
มันไม่มีวางสักอันหรอก ไป
พี่
ดูที่อื่น
ไฟมองไม่เห็นเลย
แต่ทุกรูมันก็เหมือนกันหมดนะเว้ย เรียงเรียง
เกมเกม
ว่าพวกพวกผมมารีวิวให้ดู
จริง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 มันมีริบบิ้น
แป๊บมึงเนี่ยกูตั้งสติอยู่
เอาดิ เอาดิเอากล่องดิมันมีริบบิ้นจริง
กล้องเห็นไหมฮะกล้อง
ไม่ใช่ริบบิ้นไอ้เล็กไอ้ควายเอ้ย
มาอะไร
มันคล้ายๆใบไม้หรือกระดูกวะ นี่นี่มึงดูมุมนี้มึงดูมุมนี้
เฮ้ยมีรอยด้วยมีรอยเลื้อยด้วย
อะไรวะ
งูดิเฮีย
พญานาค
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ
ไหน
เออนี่ไงนี่ไง พญานาคพญานาค
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ
เมื่อกดหัวหาพ่อ
ไอ้เหี้ยให้ลงมาด้วยกัน
เหี้ย ไปฉายกูทานหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยุงไอ้เหี้ย
พี่ถ่ายพื้น
เล็กใครดึง
พญานาค
แต่มันมีเลขด้วยอันนี้คือเลขอะไรนะ หนึ่งอ๋อนี่
อุ้ย
เฮียตดโคตรเฮียเลยเกม
ไอ้เกมแม่งตดอะ
มันมันก็เหมือนกันทุก ซอยเพราะว่ามันน้อย เฮ้ยนี่ดูนู่นเลย
ไหน
ตรงนี้มันก็เหมือนกันทุกรูอ่ะ
อันนี้มันมีพวง
เฮ้ยมีขวดน้ำด้วย เห็นว่าขวดน้ำอ่ะเดี๋ยวเข้า
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ
แต่เนี่ยมันยังเหมือน
โอ้โหแม่งเดินติดถาวรทุกอันเลยวะ
เฮ้ยเนี่ยกล้องมาเอากล้องมาดิถ่ายให้กล้องดูกล้องดูยังเปียกอยู่เลยเนี่ย
เกี่ยวกับฝนตกเปล่า
ฝนตกมาก
หรือเพิ่งมาทาใหม่วะ
ขอร้อง
เอ้ยแต่ตรงนู้นมันก็แบบไม่นูนขนาดนี้
เออ ไหนพี่เรียกไปดิ
มีซากไม้นะไม่รู้ว่าเป็นชิ้นลง
นี่ที่บอกริบบิ้นเนี่ยที่อยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นไม้ฝาโลงนะ
เออ
เนี่ยนะเออมันเป็นไอ้เนี่ยที่อยู่
เนี่ยมันเป็นริบบิ้นที่อยู่ข้างในที่ที่บอกตอนแรกอ่ะ
มันเป็นขอบไม้โลง
ริบบิ้นเนี่ย
ไอเกมช่วยยกกันไหม เออนี่ฝาโลงนี่มีนี่
ไหนไหนไหน
กล้องกล้อง ไปแล้วเนี่ย กล้องกล้อง
ไม่ใส่ขายาวมาวะ
ตัวฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจนะเขาแยกไว้ทำไม
โอ้แต่ว่าแมงสาบเยอะมาก
เขาเขาบอกว่าเป็นที่เก็บกระดูกรวม
ถอยก่อน
ถอยทำเหี้ยอะไรเอาเอามึงถอยทำไมเนี่ย
รอพวกมึงไงพวกมึงเดินไปดิ
โอ้โหเล็ก
ไม่มี
เดี๋ยวบอกหันหลังชนกันไง
ไอ้เหี้ยเดินถอยเลย
มึงเบาๆเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องตื่น
แต่แต่แมงสาบออกมาจากรู
เดินไปดิ
หลุมนู้นพิเศษกว่าหลุมอื่นนะ
เฮ้ยนี่ต้องห้ามสอง
อย่า
จะได้จะได้จะได้เลย
เป็นรูปเด็ก
เอางี้นะไม่เห็นนอนเลย
นอนนอน
เดี๋ยวโอ้แล้วไว้ออกแล้วไปเอาผมอะไรนอนมาใส่เลยเดี๋ยวเล่น
ไอสัตว์เขาซื้อมา
เรายืมเรายืมเราเดี๋ยวไปคืน
ใครกล้าบ้างเอาแบบมึงกล้าไหมเอาแบบเป็นไง
เขาเขาให้ยืมเปล่า
มึงถามดิ
ไปเดินไปถามกันคนนึง
เขาพูดไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมึงก็เห็น
ลองไป
ถ้าไม่ให้ก็ทำให้ขวดน้ำตกลงมาเนี่ยมา
พี่ยังไม่เล่นไหม
ลืมของไว้ที่รถอะแป๊บนึง
บาย
เฮ้ยน่าคุยกันมา
ไม่เรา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 จะเล่นอะไรกัน หรือว่าเดินเดียว
เหี้ยภูมาเล่นในนี้ก็ได้มั้ย
เราไม่ได้เอาปูมาเพื่อน
แบ่งทีมมั้ยล่ะทีมสามสามอ่ะสามไอ้สองสองอ่ะสองคนก็อยู่ตรงนู้นสองคนก็อยู่ตรงเนี้ย
แล้วบอลไปเอาบอลมาเตะไหม ทำโกหนูนะ
ไม่แต่กูอยากเดินตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อนได้ไหมเดินเดินไม่หมดเลย
ได้แล้วก็เดี๋ยวไปวนอีกตรงนึง
วนวนนี่ก่อนได้ไหมเอาวนนี่ก่อนดีกว่าวะอ่ะปีนมีไฟก็นำเลย
อย่าไปผลักมันเล็กอย่าไปผลักมัน
เออมึงจะผลักทำไม
ไม่ใช่เกมมะเนี่ย
แกล้งกันเลยแกล้ง
เอาละ ท่านผู้ชมฮะ
ไอ้พี่ถุงปุ๋ยอะ
ก็บอกอย่าแกล้ง ลืมลืมที่นี่หาเรื่องให้ใจวายตายไปอีกสัก เดี๋ยว อ๋อ ไม่ได้หัน มันไม่ได้หันหลัง
ที่แต่ปูนใหม่เหมือนเพิ่งนี่เลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยมาดูมาดูดิ
ฝนหรือเปล่าเออแต่เนี่ยมันมันมันเหมือนใหม่
ไม่ไม่ อันนี้ใหม่มึงอ่ะมึงจับดิอะ
เอ้ามึงจะจับไอ้เกมกูบอกว่ายังไง
ไหนไหนไหนลองจับดิ เฮ้ยมันนิ่มเฮ้ยเฮ้ยมันนิ่มอยู่จริงๆ
ไอ้เหี้ย
แล้วเช็ดหาพ่อมึงเหรอเสื้อขาว
เฮ้ยมันมันนิ่มอยู่จริงเอามึงจับดิเอาจริงจริงอ่ะจับหน่อยนึงอ่ะจับหน่อยนึง อ่ะหน่อยนึง
เอาเขาบอกหน่อยเดียวไปจับเลยเยอะเรา
เฮ้ยนิ่มพ่อแข็งปากเลยเนี่ย
เอ้ย มึงจับดีๆ
แข็ง
ไหนมึงลองหัวโขกดิเล็กแข็ง
แมว
มึงเคาะปะล่ะ
แมวเอาดิใครเคาะอะไรดิ อ่ะไม่เหมือนมาลองตรงไปอ่ะเออไปไปหาน้อนอ่ะไอ้ไอพีเดินไป
ไป นอนอยู่ฝั่งโน้นนี่
นั่นยังไงวนไปอย่างนั้นได้
วนไป
เดี๋ยวมึงดู
ไม่ให้มึงลองเดินไปดูก่อนเดี๋ยวกูเดินตาม
เฮ้ยอันนี้ก็มีอันนี้มีอันนี้มี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่มีสายสิญจน์ด้วยนี้
เออไปดูดิ
ดูนี่กล้องอ่ะ
มาดูมาดูมาดูอันนี้
มันสาวเป็นเหี้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันมีนี่มีสายสิญจน์วะ
เฮ้ยดูเลขดิ
อันนี้เดือดเออสิบสามด้วย หน้าเดือดสุดมั้งอันเนี้ยไอ้ไหนมึงมึงลองไปดูตรงนู้นมันมีอะไรตรงนู้นอ่ะ
มึงจะผลักเขาไป เป็นน้ำไม่
ไหนไปดูดิเป็นน้ำเหรอ
กาด ไม่ใช่เป็นหลุม
เฮ้ยน้ำเนี่ยเหมือนมันตรงกับฮวงจุ้ยที่เขาบอกอ่ะมีหลุมศพต้องมีน้ำอยู่ด้วยข้างหน้าหลุมอ่ะเพราะว่ามันอะไรก็ไม่รู้ว่ะคนจีนเขาเขาคิดกันอย่างเงี้ย
เขาจะได้ว่ายน้ำมั้งตลกไงไอ้สัตว์
ไปไปเอาคือไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแต่แต่ตรงนู้นน้อนของจริงอ่ะน้อนอ่ะ
หมุนหมุนหมุนเราหมุน
เอา ได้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 จริง
หนึ่ง action
เอ๊ะทำไมใส่
เมื่อกี้เมื่อกี้เฮียพี่เหยียบสายสิญจน์
ตอนแรกเขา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 ก็ขึงไว้แหละแต่มองไม่เห็น
โอ้ยใส่สินหลุดเลย
เกมเอามาดิ
อ่าเกมอยู่ไหมนี่
โอ้ยทำมันเนี่ยใส่สินหลุดเลยเนี่ย
ไอเกมหยิบมาทำไมไอเกมหยิบมาทำไมมึงบอกดิ แม่งหยิบมาทำไม
น่าหยิบมาให้ดูไง
ไหนใช่เปล่า
ไอพี่ยกพี่
ขอจบรีวิวศพอนาถาไว้เพียงเท่านี้ครับ
น้องน้อง
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับมัน เป็นเล็กๆอ่ะ ผมก็ไปมาทุกหลุมแล้วอ่ะมันก็เหมือนไม่มีอะไรเลย ผมก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe พวกผมด้วยแล้วกันคลิปหน้าผมจะทำอะไรเดี๋ยวติดตามได้เลยครับ
ไม่กดมีกระทืบจริงนะ ทืบเสร็จแล้วไม่โอเลยนะ
นักเลงอีกแล้วนักเลงอีกแล้วปิดคลิป